โพงและต่อรถไฟสายใต้
คืนนี้เราบ้ากันทั้งคืนนะคิดว่า
กูว่าก่อนจะเดินทางเราควรจะดูโชคชะตากันก่อนไหมอ่ะนุ้ย
เรื่องหมอดูกูพอดูได้นะ
ถ้าอย่างนั้นมึงช่วยดูให้กูหน่อยวะ
ได้
ว่ากูดวงดีหรือว่าดวงเด่นนะตอนนี้นะ
เดี๋ยวกูจะเข้าฉากนิดนึงก่อนเดี๋ยวไปทำน้ำมนต์
แต่งตัวใส่เสื้อคลุยให้เรียบร้อยนะ ยิงลียิงลียิงลี ฝากไว้เป็นเบอร์โทรไว้ที่หัวใจเอาแต่งหมอแล้วพี่ เดี๋ยวกูรัดหัวกัน
ว่าพระรามเดินดงเดินดงดาวตรงโสภาขึ้นถึงสีดาแล้วฝันสีดาสองกระสันต้อง